มาทีแรกก็ ที่สวนกุหลาบมีเรื่องวุ่นวายทางการเมือง ครูเลย ไม่ได้สอน รุ่นเก้าสิบนะ
อ๋อ
ไปธรรมศาสตร์เยอะไป
อ๋อ ช่วงนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นช่วงปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ค่ะ ครูครูมาพอดีวุ่นวายมากเลย
อ๋อ
คุณรู้สึก
รุ่น
รู้สึก
อาจารย์สุวรรณ
ครับ
ยุทธใจส่ง
ค่ะ อาจารย์ สุวรรณเจอครูครั้งแรกว่า รับไหวเหรือเนี่ยตัว
<laughs>
ตัวแค่เนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ครูก็ตกใจนี่ก็ต้องไปชกไปต่อยไป
และอาจารย์ตอนที่ ได้ข่าวว่าจะมาสอนที่ที่สวนกุหลาบอาจารย์รู้สึกหวั่นหวั่นบ้างไหมครับ
เออทั้งมวลเลยชายล้วนทั้งมวล
กิตติศักดิ์นักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบ
อาจารย์เรียบร้อยมากเนี่ย
ครูครูก็
แล้วแบบ ขโมยกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ดีใจมากกว่ามั้ง
ดีใจ
อืม
ดีใจว่าได้อยู่โรงเรียนที่นะเรียกว่า top top อะนะคะก็ดีใจแล้วก็ ต้องขอบพระคุณอาจารย์นงนุช ที่เคยอยู่มหาวิทยาลัย
ครับ
หญิงล้วน
เออแล้วก็จะ
อยู่ด้วยกัน
หญิงล้วนหญิงล้วนแล้วอยู่ชายล้วน
ใช่ใช่
เออ
ก็เลย ปรับต้องปรับตัวนะคะอาจารย์สุวรรณ จันสมเนี่ยมีพระคุณกับครูมากเพราะอาจารย์ให้กำลังใจ
อืม
เราบอกว่า สอนไปเลย เดี๋ยวเขาฟังเราเองแหละ
อืม
สอน
เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าอาจารย์คุณเรียบร้อยมากถ้าใครโดนอาจารย์ดุจะไปเกิดใหม่ได้เลย อย่างนั้นเลยอาจารย์พูดต่อหน้าอาจารย์เลยเนี่ย
โอ้จริงๆครับถ้าอาจารย์ผมไม่เคยเห็นอาจารย์มีอารมณ์เลยไม่เคยเห็นอาจารย์โมโหและไม่เคยเห็นอาจารย์มุดที่อะไรทั้งสิ้นเลย
สอน
ถ้าใครถูกอาจารย์แค่คำนี้นิดหน่อยเนี่ยผมว่า
แค่
ไปเกิดใหม่เลย
เพราะ
ไปเกิดใหม่เลย
เพราะครูก็ยึดที่อาจารย์สุวรรณจันทร์สมท่าน แนะนำไว้อะ
ว่า
ให้สอน สอนไปสอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ฟังเราเองแหละ
แต่ถึงก็ด่ามันเฮี้ยวอาจารย์อาจารย์ปราบ
ก็ก็
ปราบยังไงอ่ะ
ก็ข้างหน้าเนี่ย จากการที่เขา โวยวายจ๊อกแจ๊กอะนะคะ เขาก็ฟังอะเขาเห็นครูไม่หยุดสอนอะ
อืม
เขาก็เลยฟัง
ครับผม
ฟังแล้วข้างหลังเขาว่าที่ข้างหน้าเขาทำอะไรกัน
อืม
ทำไมเสียงมันหายไป ก็ค่อยๆเงียบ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 ไปคือครูยึดยึดหลักของอาจารย์สุวรรณจันทร์สมท่าน เรียกว่า มีพระคุณกับครูนะที่บอก อาจารย์ใช้คำว่าสอนมัน สอนมันไป
เออ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวก็ฟังเอง
เดี๋ยวมันก็ฟังเราเอง
แล้วเคยเนี่ยเด็กสวนให้อาจารย์ได้แบบเสียใจน้อยใจมีไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เกิดเพราะว่าครูยึดยึดหลักว่าหน้าที่ คือชีวิตน่ะ นะคะ คำนี้มันอยู่ในสมองของครูคือหน้าที่คือชีวิต
อืม
นะคะ ก็เลย ทำหน้าที่ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เอ่อคนที่เขาหนีหนีอ่ะ เขาบอก เฮ้ยเฮ้ยเรียนของอาจารย์ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นไป
ครับ
นะคะเนี่ย
เพราะมีหลายคนในในในคอมเมนต์ผมว่าอาจารย์ได้อ่านแล้วบอกถ้าไม่ได้อาจารย์เนี่ยเขาก็ไม่สามารถเอ็นติดได้เรียนที่ดีๆ
อืม
อาจารย์รู้ตัวไหมหรือว่า
ไม่
หลายๆคนบอกมาหาอาจารย์
ไม่คือที่มันต้องเกือบห้าสิบปีผ่านไปใช่ไหมคะ
ครับ
เออ
เอาแต่เพิ่งไม่ได้มาเล่าแต่มามาคอมเมนต์ที่อาจารย์ได้อ่านแล้ว
ใช่ ก็จากพวกเราอ่ะ ที่ใส่เข้ามาครูเปิด Facebook ก็ได้เห็นนะคะเพราะว่าครูเล่นพวกนี้ไม่เป็น
อืม
อ่า
ครูได้แต่
วันนี้จะมีจะมีส่วนหนึ่งที่ที่อยู่ในโพสต์ว่าถ้าไม่ได้อาจารย์พาไปติวพาไปท่องศัพท์ผมคงไม่ได้เรียนที่ดีเขาอาจจะมาวันนี้
เหรอคะ
แต่ถ้าเขาเขาพูดเขาพูดจากปากเขาเองให้อาจารย์ได้ฟัง
เหรอคะ เพราะว่าครูเห็นอาจารย์อะไรสงวน
อ่า
อาจารย์คณิตอ่ะ
ครับ
ทำไมก็เอาข้อสอบ โทเฟิล มา
อืม
เออสอนพิเศษได้
อืม
ครูก็เลยเอามั่ง นะคะเอา โทเฟิล เอามาแล้วก็ อาจารย์สุวรรณท่านพูดว่า โรเนียวไม่อั้น แล้วก็อาจารย์สุมาลีสอนคือ โรเนียว
อืมอืม
ครูพิมพ์ดีพอได้
อืม
แต่ว่า
หมายว่าต้องลงด้วยมือ
โรเนียว
ตอนที่อาจารย์
ดูด้วยมือ
โรเนียวโรเนียวเนี่ยแล้วเอาลงมาเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ชีตก็พึ่งมาเลยเลยพอนักเรียนเห็นรีบวิ่งไปหาอาจารย์เลยเขาไปช่วยอาจารย์ชกต้องรีบวิ่งด่วน
ใช่ใช่
รีบวิ่งด่วนเลย
ใช่ เพราะว่า อาจารย์ท่านบอกว่าไม่อั้น
อืม
อาจารย์สุมาลีกับครูก็เอาเลย ฉัน
แต่คือสมัยนั้นผมผมนับถือนะ สอนโดยที่ไม่คิดไม่หวัง ไม่ไม่ไม่หวังเงินลูกศิษย์อะสอนฟรีทุกอย่างฟรีตามตามไปสอนถึงบ้านยังมีเลยใช่ไหม
ไม่ ไปตามไปตาม
ใช่
ไปตาม
บ่อยไหมอาจารย์หลายรุ่นไปที่ไปตามถึงบ้านเนี่ย
ไปตามนะคะไม่ไม่ค่อยบ่อยหลังๆไม่ค่อยมี แต่รุ่นแรกๆตอนที่การเมือง
อืม
นะคะครูก็ ต้องไปดูที่ว่า เขาทำอะไรทำไมไม่มาเรียน
อืม
ก็เลยได้รู้ความจริง ช่วยคุณพ่อส่งของอ่ะ อ่ะ ส่ง คุณพ่อต้องส่งของ เขาก็ไปเห็นเลยเขากำลัง เอ่อเข็นรถ ช่วยคุณพ่อส่งของ
อืม
มันก็ไม่มีสิทธิ์สอบ
ที่ไม่ได้มาเรียนเพราะต้องต้องช่วยงานที่บ้าน
ก่อน ก่อนแล้วมาสายเรื่อยเลย
อ๋อ
นะคะบางทีก็หยุด ก็เลยต้องไปดูที่บ้าน
อืม
ถึงได้รู้ ว่าอันนี้ต้องช่วยผู้ปกครองก่อน เพราะงั้นไม่มีสิทธิ์สอบ
อืม
ต้องเรียนซ้ำอีกปีหนึ่ง ครูก็เลยมาบอกกับทางโรงเรียนบอกว่าช่วยผู้ปกครอง ขอให้แก มาสอบ พิเศษซ่อม
คือไม่ได้เกเรมีความจำเป็นเป็น
ไม่เกเร
เป็นเด็กกตัญญูช่วยงานบ้าน่
ใช ใช่
ถึงได้มาสายแล้วก็ขาดเรียน
ใช่
โอ
ไม่ต้องเรียนซ้ำอีกปีหนึ่ง
้ ไม่ถ้าอาจารย์ไม่ได้เห็นนี่เขาเขาซับซ้ำชั้นแน่นอนเขาไม่มีสาเหตุใช่ไหมฮะ
ค่ะ ต้องซ้ำ
อืม
ทีนี้นึกถึง
นะ
ในโฆษณาเนี่ยเอาไปจากวัดเรื่องอาจารย์มาครับมีโฆษณาที่ว่าต้องไปช่วยงานที่บ้านแล้วไม่ได้เรียน
ใช่ไหม
ก็ถึงได้รู้มัน ต้องต้องตามอ่ะตามให้เขามีสิทธิสอบ
อาจารย์เคยตีนักเรียนไหม
ฮะ
เคยตีนักเรียนไหม
นี่คือ
อันนั้นตกตกนรกเลยไม่ได้ไปลงนรก
อย่าอย่าว่าแต่ตีดูยังไม่ดูเลย
ถ้าตีนี่ไปตกนรก ไม่ได้ลงนรก
ดูเนี่ยเขา เออครูลืมบอกให้นะ ถ้า ดุเนี่ย ทำให้ครูอารมณ์เสีย
อื
แล้วก็ลืม
ม
แผนการสอนที่เราเตรียมมาหมด
อ๋อ ก็เลยถ้าดูเดี๋ยวจะลืม
ลืม
เลยไม่ดู
<laughs> มันทำให้บอกครูเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าได้ มีอารมณ์เสียแล้วเนี่ย มันจะ ทำให้ สิ่งอื่นเนี่ย
อืม
ตามตามกันไปเช่นวันนั้นทำงานไม่ได้เลยนะคะ
อื
ถ้าเกิด
ม
มีอารมณ์เสียหรือโกรธก็เลยต้อง ปล่อย
ใช่ครับที่ตอบผมอาจารย์
หนูทานน้ำ กิ๊บกิ๊บค่ะ
เดี๋ยวไม่สวย
ป้าใหญ่มีคลิปดังไหม
มีกิ๊บเหรอ
มีไหม แต่ยัง
อาจารย์เคยย้อนไปสมัยที่เรียนอักษรศาสตร์ ทำไมอาจารย์ถึงเรียนอักษรศาสตร์
ตอนที่พระครูมาจาก โรงเรียนเตรียม
อืม
ค่ะตอนนั้น ครู ต้องสอบเข้าเตรียม นะคะ เผอิญสอบได้อะ
มันไม่เลย
โอ้
เก่งดี
อันไม่ใช่เพลินเลยครับฝีมือครับ
เก่งไม่ได้
เผอิญสอบได้
ฝีมือต้องไม่ธรรมดาครับ
เพราะว่า ตอนนั้น คนที่จะสอบเข้าเตรียมเปลี่ยนใจ กลัวจะพลาด
อืม
นะคะก็ไม่กล้ามาสอบ เพราะฉะนั้น
อืม
ก็เออครูก็
ครูเลยมาสอบ
ไม่รู้
ก็เลยเผอิญได้
ครูไม่รู้จักโรงเรียนอื่นเลยตอนที่ครูอยู่พดุงดารุณีอ่ะ
เอามาดูอ๋อคุณเอกพดุงอ๋อพอดอพอดอ
ค่ะครูครูเป็น ผอดอ
รู้จักไหมพอดอ
ผู้ดีผู้ดีผู้ดีนะ
พดุงมันมีพอดอสวย นักเรียนสวยเยอะ
ผู้ดี
ผู้ดี
ดูดี
แต่เขาชอบเรียกผีดิบ พวกครูผู้หญิงพวกครูเป็นนักเรียนหญิงกันหรอกผู้ดี
ผีดีไปนะ
รู้สึกจะโรงเรียนอะไรอ่ะที่อยู่ใกล้ๆคริสเตียนนะคะ เออคริสเตียนกับพดุงเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันกท กทพวกครูผู้โรงเรียนหญิงเขาบอกกะทิ
อืม
กระเทย เขาก็ ว่าผีเด็ก
อืม พอไปสอบเป็นเสร็จปุ๊บก็ต้องไปต่อช่วงช่วงมหาวิทยาลัย เอ๊ะทำไม
ทำไมเลือกอักษร
อันดับหนึ่งไหมอาจารย์
ค่ะ
เพราะอาจารย์ชอบภาษา ได้ภาษาหรือว่า
ครู ครูต้องบอกความจริง ตอนที่ครูอยู่ เตรียม ครูไม่รู้จักโรงเรียนไม่ไม่รู้จัก
กีฬา
จุฬา รู้จักแต่ค่ะ
ติดกันเลย
อ้าวรู้จักว่าจุฬาเอ๊ะ ใครเขาไม่กล้าเข้าอักษรกันนะปีของครูอ่ะ
อืม
ค่ะ ไปครุศาสตร์กัน
ใช่เออ
ไปสอบครุศาสตร์กัน
เพราะสอนจังหวัดนี้อันดับหนึ่งคะแนนสูงมาก
ใช่คะแนนสูงทีนี้ครูจบโรงเรียนนั้นก็ไม่รู้จักโรงเรียนอื่นเลยไม่รู้จักมหาวิทยาลัยแต่ธรรมศาสตร์นี่ไม่เคยมาอยู่ในสมองครู
อืม
นะคะคือ เอาจุฬาอย่างเดียว ถ้าพลาดครูก็แย่เลยตอนนั้น
ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า